แม่โบคะจะฝึกให้ลูกดูดขวดนมอย่างไรให้ประสบความสำเร็จคะแม่เดี๋ยวพบกันคลิปนี้ก่อนดูคลิปนะคะกดติดตามกดหัวใจกดไลค์กดแชร์กับช่อง YouTube Nurse Kids นะคะเพจแม่โบพยาบาลนมแม่และเด็ก TikTok โบ Nurse Kids IOA Nurse Kids กดแล้วเดี๋ยวไปฟังพร้อมกันเลยค่ะไปเลย สวัสดีค่ะวันนี้พบกับแม่โบนะสุภาพรเรียงหาพยาบาลวิชาชีพค่ะจะฝึกให้ลูกดูดขวดนมอย่างไรให้ประสบความสำเร็จนะคะข้อที่1จะต้องฝึกให้ลูกนะคะดูดขวดเมื่อลูกอายุ1เดือนขึ้นไปแล้วหรือลูกมีอายุอยู่ในช่วง1เดือนถึง2เดือนต้องเป็นช่วงอายุเท่านี้นะคะเพราะว่าจะง่ายต่อการฝึกดูดขวดนะคะแล้วก็ลูกค่ะก็จะค่อนข้างให้ความร่วมมือในการฝึกดูดขวดนะคะแล้วก็จะทำให้การฝึกดูดขวดนั้นนะคะประสบความสำเร็จนะคะไม่ควรที่จะให้ลูกนะคะดูดขวดก่อนที่ลูกจะอายุ1เดือนถ้าลูกของคุณแม่นะคะเดิมทีค่ะยอมที่จะดูดเต้านมของคุณแม่ถ้าลูกนะคะได้ดูดขวดนมก่อน1เดือนนะคะจะทำให้ลูกค่ะมีสภาวะสับสนระหว่างเอ๊ะอันไหนคือเต้านมของคุณแม่นะและอันไหนคือจุกนมนะเพราะว่าการออกแรงดูดนะคะหรือว่าการวางปากระหว่างเต้านมแม่กับจุกนมค่ะมันแตกต่างกันแล้วก็อาจจะทำให้ลูกของคุณแม่นะคะติดการดูดขวดแล้วก็บางคนนะไม่ยอมกลับมาดูดเต้านมของคุณแม่พอลูกนะคะไม่ยอมกลับมาดูดเต้าใช่ไหมคะก็ทำให้น้ำนมในเต้าลดน้อยลงเพราะว่าลูกไม่ได้มีการดูดกระตุ้นนะคะกับถ้าลูกของคุณแม่นะคะอายุ2เดือนขึ้นไปแล้ว3เดือน4เดือนนะคะคือจะต้องบอกว่าคือเขาโตแล้วเนาะลูกก็จะค่อนข้างไม่ค่อยให้ความร่วมมือในการฝึกดูดขวดนะคะการฝึกดูดขวดก็จะค่อนข้างยากนะคะแล้วก็อาจจะทำให้คุณแม่ค่ะล้มเหลวหรือว่าไม่ประสบความสำเร็จในการที่จะฝึกให้ลูกดูดขวดดังนั้นหากอยากให้ลูกนะคะฝึกดูดขวดนะคะลูกจะต้องมีอายุที่ประมาณ1เดือนถึง2เดือนโอเคไหมคะควรที่จะฝึกให้ลูกดูดขวดนมนะคะในช่วงที่ลูกอารมณ์ดีห้ามไปฝึกในช่วงที่ลูกนะคะหงุดหงิดงอแงร้องไห้ง่วงนอนหิวจัดเพราะว่าลูกนะคะจะไม่ยอมให้ความร่วมมือในการดูดขวดนมเลยค่ะแม่โบแนะให้คุณแม่ควรที่จะป้อนนมให้ลูกกินนะคะก่อนถึงมื้อนมปกติของลูกนะคะประมาณสัก 15-30 นาทียกตัวอย่างเช่นลูกของคุณแม่นะคะเดิมทีจะกินนมนะคะอยู่ที่ประมาณ9โมงใช่ไหมถ้า8โมงครึ่งหรือ8โมง45ค่ะเอาขวดนมนะคะสอดเข้าปากลูกนะคะมันเป็นช่วงเวลาที่ลูกเคลิ้มเคลิมนะคะโดยทั่วไปเขาก็จะยอมดูดน้ำนมนะคะเนาะลองไปฝึกดูนะคะแล้วก็ควรที่จะฝึกให้ลูกนะคะดูดขวดนมนะคะวันละแค่ประมาณ 1-2 ครั้งแค่นั้นพอ 3 ควรที่จะให้คนอื่นที่ไม่ใช่คุณแม่นะคะเป็นคนฝึกให้ลูกกินนมจากขวดเพราะว่าถ้าหากลูกนะคะยังเห็นหรือว่าได้กลิ่นของคุณแม่นะคะลูกก็จะไม่ยอมดูดขวดเพราะว่าเขารู้สึกว่าก็แม่อยู่กับเขาอะทำไมจะต้องให้เขาดูดน้ำนมผ่านทางขวดด้วยล่ะอะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นก่อนที่จะถึงมื้อนมนะคะประมาณสักครึ่งถึง1ชั่วโมงนะคะคุณแม่ค่ะควรที่จะแบบหลีกหนีไปให้ไกลลานสายตาลูกเลยนะคะเพื่อที่ให้ลูกนะคะรับรู้ว่าไม่มีแม่อยู่ตรงนั้นนะคะก็จะยอมให้ความร่วมมือในการดูดขวดข้อ 4 กรณีที่คุณแม่กับลูกนะคะอยู่กันเพียงแค่2คนไม่มีคนอื่นที่จะมาสลับฝึกให้ลูกดูดนมจากขวดนะคะคุณแม่ก็คือสามารถจะฝึกให้ลูกนะดูดนมจากขวดได้ แต่คุณแม่ค่ะจะต้องเปลี่ยนท่าทางการดูดนมโดยทั่วไปเวลาที่คุณแม่นะคะเอาลูกดูดเต้าคุณแม่ก็จะอุ้มลูกนะคะมาแนบอกแล้วก็ให้ลูกดูดเต้านมของคุณแม่ใช่ไหมคะแต่ถ้าคุณแม่ค่ะอุ้มลูกในลักษณะแบบนั้นนะคะมันจะทำให้ลูกเขารู้สึกว่าเอ้าทำไมอ่ะก็แม่อยู่กับเขาอ่ะทำไมถึงไม่ให้เขาดูดเต้านมของคุณแม่ล่ะดังนั้นหากคุณแม่นะคะอยากจะฝึกให้ลูกนะคะดูดขวดนมคุณแม่ควรที่จะเปลี่ยนท่าทางการดูดขวดนมค่ะยกตัวอย่างเช่นคุณแม่นะคะให้ลูกนั่งตรงข้ามกับคุณแม่โดยการที่คุณแม่ค่ะจัดหัวนะคะแล้วก็ลำตัวลูกให้สูงนิดนึงจากนั้นคุณแม่ค่ะป้อนนมลูกนะคะในลักษณะที่หันหน้าเข้าหากันแบบนี้ก็สามารถทำได้นะคะลูกก็จะรู้สึกว่ามันไม่ใช่ท่าเดิมๆนะคะที่เขาค่ะเคยดูดน้ำนมแม่จากเต้าก็จะยอมให้ความร่วมมือในการดูดขวด 5 นมที่ใช้ในการฝึกให้ลูกดูดขวดก็มีส่วนถ้าลูกของคุณแม่นะคะเดิมที่ดูดเต้านมของคุณแม่น้ำนมที่ไหลออกมาจากเต้านมของคุณแม่นะคะเขาจะมีอุณหภูมิแบบอุ่นๆลูกจะชอบดูดนมแบบนั้นมากกว่าถ้าคุณแม่นะคะจะฝึกให้ลูกดูดขวดนมแนะนำว่าหากอยากให้ลูกนะคะยอมให้ความร่วมมือควรจะใช้นมแม่ที่ปั๊มสดใหม่มาให้ลูกฝึกดูดขวดลูกจะยอมให้ความร่วมมือมากกว่าการใช้นมสต๊อกนะแต่หากคุณแม่บอกว่าโอ้ยแม่ไม่มีนมแม่ปั๊มสดใหม่อะไรใดๆเลยเหลือแต่นมสต๊อกนะคะก็จริงๆก็สามารถใช้ได้แต่ว่าด้วยรสชาติแล้วก็กลิ่นของนมสต๊อกนะคะที่มันมีความที่ ไม่ได้อร่อยเทียบเท่ากับนมแม่ปั๊มสดใหม่แล้วก็มีกลิ่นเหม็นหืนนะคะลูกอาจจะไม่ได้ให้ความร่วมมือมากแต่สามารถที่จะเอามาให้ลูกกินได้แต่แนะนำว่าคุณแม่ควรที่จะทำการอุ่นนมสต๊อกนั้นนะคะให้อุณหภูมิของนมค่ะมันมีความอุ่นๆนะคะลูกก็จะยอมให้ความร่วมมือในการดูดน้ำนมผ่านทางขวดนมนะ 6 จุกนมที่ใช้ในการฝึกให้ลูกดูดขวดก็มีส่วนถ้าคุณแม่นะคะสามารถเลือกเป็นจุกนมที่คล้ายกับเต้านมของคุณแม่นะคะแล้วก็มีไซส์ของจุกนมนะคะเล็กที่สุดนะคะ ปริมาณการไหลของน้ำนมค่ะเทียบเคียงใกล้เคียงกับนมที่ไหลออกมาจากเต้านมของคุณแม่นะคะลูกก็จะมีความที่ยอมให้ความร่วมมือในการดูดมากกว่านะคะแต่ก็ไม่เสมอไปนะคะเด็กบางคนนะคะก็สามารถดูดจุกแบบไหนก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นคือแล้วแต่นะคะเด็กแต่ละคนเนาะ 7 การที่คุณแม่นะคะจะฝึกให้ลูกดูดขวดนมนั้นนะคะจะต้องใช้ระยะเวลาแล้วก็ความอดทนอย่างยิ่งยวดนะคะเพราะว่าเด็กเองนะคะเขาก็จะติดในเรื่องของการดูดเต้านมของคุณแม่นะคะเพราะว่าการดูดเต้ามันคือความสุขของลูกนะคะแต่หากคุณแม่ค่ะอดทนยืนหยัดนะคะไม่บังคับวันนี้ลูกไม่ยอมให้ความร่วมมือนะคะไม่เป็นไรเอาใหม่พรุ่งนี้พรุ่งนี้ไม่ยอมให้ความร่วมมือไม่เป็นไรเอาใหม่วันมะรืนทำแบบนี้เรื่อยๆเรื่อยๆนะคะแต่หากคุณแม่ค่ะได้พยายามนะคะโอ้โหเป็นระยะเวลาแรมเดือนแล้วก็ยังไม่ยอมที่จะดูดขวดนมนะคะแล้วก็คุณแม่ค่ะจะต้องกลับไปทำงานแล้วนะคะในกรณีนี้ก็คือจะต้องบอกว่าถ้าลูกไม่ยอมดูดขวดจริงๆจริงๆคุณแม่คือสามารถให้ลูกค่ะกินนมแม่ผ่านทางภาชนะอย่างอื่นได้นะไม่ว่าจะเป็นกินผ่านแก้วนะคะก็คือคัพฟีดนะคะโดยการที่คุณแม่นะคะ จัดลำตัวลูกนะคะตั้งหัวสูงนิดนึง 45 องศาแล้วคุณแม่ค่ะเอาแก้วนะคะค่อยๆตะแคงนะคะให้น้ำนมของคุณแม่นะคะชิดกับปากลูกนะคะลูกก็จะพยายามนะคะเอาลิ้นของเขานะคะตวัดนะคะเอาน้ำนมแม่เข้าปากลูกแบบนี้ก็คือสามารถฝึกได้ค่อยๆฝึกนะหรือถ้าไม่ได้ก็ใช้ช้อนตักป้อนเหมือนเราป้อนข้าวลูกแบบนั้นก็ได้เช่นเดียวกันนะคะหรือว่าคุณแม่ค่ะจะใช้ไซลิงนะคะดูดนะคะแล้วก็เอาน้ำนมแม่ค่ะหยดเข้าปากลูกแบบนี้ก็คือสามารถทำได้เช่นเดียวกันถ้าในกรณีที่แบบโอ้ทำทุกทางแล้วไม่ยอมดูดขวดจริงๆอะนะก็อย่างที่บอกนะหากคุณแม่ค่ะได้พยายามฝึกแล้วอย่างไรลูกก็ไม่ยอมดูดขวดนมนะคะหรือว่าลูกค่ะยอมดูดบ้างในปริมาณที่แบบนิดหน่อยนะคะหรือว่ายอมดูดนมนะคะผ่านทางภาชนะอย่างอื่นที่ไม่ใช่ขวดอะไรเงี้ยค่ะแล้วคุณแม่ค่ะจะต้องกลับไปทำงานแล้วนะคะจะต้องบอกคุณแม่ว่าคุณแม่ไม่ต้องกังวลนะคะว่าเอ๊ะลูกค่ะจะยอมกินนมไหมนะคะจะกินนมน้อยจะได้รับพลังงานสารอาหารน้อยหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะจะต้องบอกว่าเด็กที่เคยผ่านการดูดเต้านมแม่นะคะเขาจะมีความฉลาดนะคะแล้วเขาก็จะไม่ยอมปล่อยให้ตัวเองนะคะหิวอดตายแน่นอนเขานะคะจะกินนมก็ต่อเมื่อเขาหิวมากๆแล้วก็จะกินนมเพียงแค่พออยู่ท้องนะคะเขาค่ะจะเก็บท้องนะคะเอาไว้เพื่อรอคุณแม่กลับมาเมื่อคุณแม่กลับมาถึงนะคะเขาก็จะแบบดูดเต้านมแม่นะคะชนิดที่แบบดุเดือดมากๆนะคะเนาะแล้วเขานะคะก็จะแบบลด activity นะคะหรือว่าลดกิจกรรมนะคะระหว่างวันลงในช่วงที่คุณแม่ค่ะไปทำงานเพราะว่าคือเขาก็จะกินนมนะคะแค่พออยู่ท้องแล้วก็จะทำตัวเหมือนแบบช่วงนั้นเป็นช่วงกลางคืนอะไรเงี้ยค่ะแต่พอช่วงระยะเวลาที่คุณแม่กลับมาจากทำงานแล้วนะคะก็จะดูดนมแม่นะคะอย่างดุเดือดนะคะ ก็จะทำให้ลูกเขาค่ะได้รับน้ำนมแม่นะคะอย่างเพียงพอนะคะโอเคไหมคุณแม่ไม่ต้องกังวลข้อที่8อย่างที่บอกค่ะคุณแม่ไม่ต้องกังวลถ้าคุณแม่ค่ะได้พยายามฝึกแล้วนะคะแล้วลูกค่ะไม่ยอมดูดนมแม่ผ่านทางขวดนมคุณแม่ก็ให้ลูกกินนมแม่นะคะผ่านทางภาชนะอย่างอื่นเพราะว่าเมื่อลูกโตขึ้นนะคะลูกก็จะต้องมีการเลิกการดูดขวดอยู่แล้วนะคะเมื่อลูกคุณแม่อายุ6เดือนก็ควรที่จะฝึกให้ลูกนะคะกินนมนะคะหรือว่ากินน้ำผ่านแก้วหัดดื่มนะคะพอลูกอายุประมาณ9เดือนนะคะก็เป็นช่วงอายุนะคะที่เหมาะสำหรับให้ลูกนะคะดูดนมแม่นะคะหรือว่าดูดน้ำนะคะผ่านทางหลอดดูดนะคะแล้วก็เมื่อลูกอายุประมาณ1ปีนะคะก็ควรที่จะให้ลูกนะคะฝึกในการเลิกดูดขวดถ้าในกรณีลูกของคุณแม่เคยกินขวดมาอะไรเงี้ยค่ะเนาะเพราะว่าถ้าเมื่อไหร่นะคะเราฝึกให้ลูกค่ะเลิกการดูดขวดนะคะช้าเกินกว่า1ปีหรือว่าปีครึ่งนะคะอาจจะเจอปัญหาที่ตามมาไม่ว่าจะเป็นลูกติดดูดขวดมากจนไม่ยอมที่จะกินข้าวหรือว่าติดการดูดขวดมากนะคะทำให้ฟันผุได้เพราะว่าน้ำนมอะค่ะไปเคลือบอยู่ในแบบช่องปากหรือว่าฟันตลอดเวลานะคะเนาะหรือว่าลูกนะคะติดการดูดขวดมากจนทำให้การสบนะคะหรือว่าการเรียงตัวของฟันที่ผิดปกติไปก็อาจจะทำให้โตมานะคะลูกอาจจะฟันไม่สวยได้เพราะฉะนั้นนะคะอย่างที่บอกนะคะ การกินนมแม่ค่ะไม่จำเป็นว่าจะต้องกินผ่านขวดนมเท่านั้นสามารถกินผ่านภาชนะอย่างอื่นก็ได้แต่หากลูกของคุณแม่นะคะยอมที่จะดูดเต้านมของคุณแม่ก็คือสนับสนุนเนาะให้คุณแม่ค่ะให้ลูกดูดเต้านมแม่นะคะให้ได้นานที่สุดเท่าที่ลูกและแม่ต้องการค่ะอันนี้ก็เป็นทั้งหมดของฝึกให้ลูกดูดขวดนมอย่างไรให้ประสบความสำเร็จที่แม่โบนำมาแบ่งปันให้คุณแม่ฟังหากเห็นว่ามีประโยชน์กดแชร์ให้กับคุณแม่ท่านอื่นได้รู้ด้วยนะคะหากคุณแม่ท่านอื่นนะคะมีคำถามสามารถทิ้งไว้ได้ใต้คลิปแม่โบจะเข้ามาอ่านแล้วก็ตอบให้วันนี้ขอตัวลาไปแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ